มาเบิ่งดูเคียงสูบน้ำคือคักคือเนี่ยแต่ละน้ำบ่ได้โอ้ยว่าไงตาตัดได้บ่ล่ะ
ได้อยู่
เอาเบิ่งดูตาตัดได้ เอ้อ เอาหนึ่งสอง บ้าแก้วครับโอ้ยสุดยอดเลย เอาเราเท่าแล้วยังตัดได้อยู่สุดยอด ตา โอ้ สวัสดีครับผมคุณตาครับโอ้ยนำหาอยู่
ครับ หาอยู่แถวนี้ละ
ที่ผมครับผมที่ผมนัดตาไว้
ครับ
ว่าห้องสีมาคุยกันเรื่องข้าวโพดเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเห็นนางเขาหมออยู่ คุณตาอ้อมเนาะ
ตาอ้อมอาระหา
ครับตาอ้อมอาระหาว่าซั่นมื้อนี้นี่แหละครับผมก็คือว่าบ่แม่นว่าเราสิเป็นคน รู้เกินรู้จริงแต่ว่าแกทำจริงแกทำให้เห็นแล้วก็เลยผมต้องการ แนวทางดีจาก คุณตาเพื่อให้ลูกหลานได้ไปปลูกบ้างที่บ้าน เพราะว่าข้าวโพดของตานี่ได้ใส่ปุ๋ยอย่างแน่บ่
ครับแต่ว่าได้ใส่ปุ๋ยอยู่ครับ
คุณตาว่าภาษาคุณตาเลยผมครับ
แต่ว่าใส่ปุ๋ย16 20พละ
โอ้ครับ กะมีเป็น ซุปน้ำหมักมีหยังบ่
บ่
บ่ปะครับคุณตาเฮาไปเบิ่งสวนครับผมไป
ป้าไปเบิ่งป่า
เบิ่งทุกคนเกือบกับบ่ใส่
บ่ใส่แล้ว
ครับคุณตาแกก็นี่แหละครับคุณตาแกก็อายุหลายแล้วก็เลยย่างแบบนี้ละ
เอา
แต่ว่าขยันมากครับเห็นว่าอย่างนี้
ไฟได้ให้เอาไฟแล้วก็มาที่เด้อ
ครับ
รถแล้วมาพี่ตาม
อันนี้คุณตาทำคนเดียวบ่ ป๊าดเบิ่งก่อนเด้อ สวนเล่าไหม ว้า นี่แหละครับ เราปลูกเอง ไอ้ตรงนี้คืออยู่ในไร่แกนะครับนี่อยู่เถียงนาแก นี่แหละครับ สวนข้าวโพดเรา กำลังออกหมอยครับกำลังออกหมอย ครับเป็นผู้สาวครับเป็นผู้สาวซ้ำน้อยกำลัง เป็นสาวครับ
นี่เหมือนเลย
ครับ โอ้ย
ถ่ายประกวงถ่ายนี่เหมือนเลยเด้อ
พอเพียงของเราอีหลีครับเป็นเกษตรพอเพียงจริงๆครับนี่แกก็อยากโฆษณามะม่วงแกด้วยคนเบ้ย บอกว่าทายบกม่วงให้น้ำแน่ว่าสั่นเอาครับผมจัดไปเฮ้า เมื่อนี้ครับพามาเบิ้งแล้วครับเบิ้งให้เบิดสวนเลยครับ สะเดานี่ก็ปลูกว่าตา
พูดเหมือนว่า
ปลูกเบิดโอ้ยพุ่น ครับที่เรามองเห็นเนี่ยครับเป็น
เอานี่เลย ก็ได้เลย
สองทางยางนี่ ที่เราพามาเนี่ย
มากลำไยนั้นมีมากมีดอกแล้ว
บักลำไย บักฮุง ครับเราเป็นเกษตรผสมผสานอีหลีครับคุณตา แบบผสมผสานแม่นบ่ตา
เออ
นี่ละฝักอันนี้แม่นอันฟังนี่ของคุณตาบ่เนี่ย
แม่นเบิด
เอ้ยกำลังออกฝักแล้ว คุณตาครับเบรกก่อนอันนี้พันธุ์อะไรนะนี่
พันไม้
พันธุ์ไม้
พันไม้ของเมืองเลย
โอ้ยมีพันธุ์ใหม่ของ อันนี้ขออนุญาตโฆษณานะครับเพราะว่าคุณตาว่าอันนี้รอบใดล่ะรอบแรกหรือรอบ
รอบแรกรอบหนุ่มใส่ล่างนานี่ล่ะ
แต่ว่าปลูกรอบแรกเล่นบ่พันเนี่ย
ครับ
รอบแรกครับเราเอามาทดสอบแต่ว่าคุณตากับปลูกข้าวโพดมาโดนแล้วเนาะ
ครับ
ครับ เป็นรอบแรก ครับ ที่เห็นฟักแล้วครับ คุณตาครับไอ้ ข้าวโพดพันธุ์หยัง
พันไม้
พันธุ์ใหม่ว่าซั่นคุณตาแล้วว่าพันธุ์ใหม่ของเมืองเลย แต่ว่าเราจำได้บ่ว่าพันธุ์หยัง
มันอย่าง575อย่างวะนะ
เจ็ดหาอย่างนี้แหละครับพันธุ์ใหม่ของเมืองเลยครับเพิ่นว่า คุณตาแล้วก็ปลูกข้าวโพดมาหลายรอบหลาย รอบแล้วเนาะตาใส่มาหลายรอบไป
ครับ
หลายรอบแล้ว
แล้วจะลองของไม้เบิ้ง
อยากลองของใหม่เบิ่งว่าซั่นบุ้ยตามาเบิ่งดิ นี่ไหม
นั่นแหละ
มันเน็บสองเน็บสามหมุนเลยครับนี่
ช่องเล็บสามเลยแม่นสุดยอดเลย
ฝักใหญ่อีหลีครับนี่พันธุ์ใหม่แล้วมันบ่ครับ
ครับ
บ้า ซื้อในเมืองบ่ครับตา
ไอ้ลูกค้าก็มาโฆษณา เชลนะมาโฆษณาว่า อยากลองพันไม้เบิ้งก็ทุกเพจมาหลายปีแล้วแล้วก็อยากลองพันไม้มึงอยากลองของสินะ
ครับ <laughs> อยากลองของ
ครับ
ปัจที่นี่คุณตาใส่หยังแหน่เบิ่งการสูบน้ำใส่นี่คือสูบใส่ตลอดเลยบ่ครับนี่
คือว่าใส่แต่ปุ๋ย16 20รอบแรก คันถ้าว่าดินบ่แห้งนี่บ่งามหรอก
ครับ
คันถ้าดินพวกเอาย้อยนะงามที่นั่นก็งามเบิด
ต้องเป็นผงอ้อย
ครับ
เอ้ย
แล้วไอ้ วิธีใส่น้ำอย่าไปสูบน้ำโดด
จะไปสูบน้ำโดดบ่ครับ
คือน้ำโดดคือว่าน้ำท่วมเข้าไปนะให้ใส่ท่อใส่สาย
ครับ
พอใส่สายเอา พอดีแล้วก็ยกออก
ครับ
รอบที่หนึ่งมันได้รอบที่สองเขาใส่อีก
ครับ
แต่ว่าใส่ปุ๋ยให้ใส่ยูเรีย อย่างก็ได้เบิดแต่ถ้าใส่น้ำต้นมันจะไปว่านใบสิแห้ง
วานบ่ได้มันบ่วานแบบคือเฮาวานบ้านเขานี่บ่ได้เลยบ่
ครับบ่ได้ใบมันสิแห้งมัน้ทึกยอดมันก็สิตายแห้ง
โอ
แต่ได้คือเก่าแต่ว่ามันบ่ทึกหลัก
มันบ่ถึกหลักมัน
ให้ใส่หัวต้น
ใส่ห้อยต้นเอาครับ
รอบที่หนึ่งรอบที่หนึ่งเขาใส่ไปแล้วรอบที่สองใส่ไปแล้วรอบที่สามมีใส่อีก
ครับ
กำลังในฝักเนี่ยนะ
โอ้
เรามาเบิ่งเขาโอ้เป็นตาสะออนแท้เนาะ
<laughs> ครับสุดยอดเลยคุณตาคุณนะผมมาเบิ่งว่าที่แรกก็เลาะเบิ่ง ผู้ว่าอยากฮู้เด้ผู้ใดเป็นคนปลูกเราสิมาเถียงบ่น้อนะ ที่แรกเลยบัดนี้เห็นเล่าเมื่อกินข้าวนำกันแล้วก็เลยเว้ากัน ก็เลยนัดกันครับผมมาจัดเลย มื้อนี้ให้พี่น้องเบิ่งครับผมไปเบิ่งทางคุณตาเฮา
ครับ
งามอีหลีนี่ขนาด ข้าวโพดนี่คือตอนนี้คือกำลังเหน็บหมอย <laughs> เหน็บหมอย
เลี้ยงหมอย
เหน็บหมอยกำลังออกหมอย
เศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละ
ครับโอ้ย คุณตานี่แหละครับผมเราสู่อีหลียังวะ
เอวเราบ่ดีแล้วว่าง่ายๆเนาะ
ขนาดเอวว่าดีเรายังเดาดีอยู่ <laughs> ผม เอายังเฮ็ดงานได้อยู่ <laughs> โอ้คนเมืองลาวเนี่ยจัดดังเดี๋ยวครับ ขนาดเอวว่าดีเนี่ยแต่ว่าเดาได้บ่ล่ะตา
ได้เรา
ยังเดาได้อยู่ที่ <laughs> จัดไปครับ เอาละครับผมประกอบอารมณ์กำลังมวนไปเนาะตาเนาะ
ครับ
คันถ้าเว่ามวนเตือนมันก็ดีเนาะ
นี่ละจบนี่แล้วเนี่ย
โอ้
วันนี้จะบอกอ้อยจะบอกก่อนนะ
ครับ
หายเอาอ้อยนะ
เราจะฟังนี่แหละ
ครับผมเดี๋ยวนี้แหละ
เอาตะกะวนละตาครับ
เห็นก็ได้
ครับ นี่แหละครับเราว่าเราปลูกสไตล์แบบ ไอ้ เพิ่นอย่างก็ตา
เอาสิบบุษานเคมีนะแบบ บุษานเคมีหลาย
บ่ใส่สารเคมีหลาย ส่วนหลายสิลกหญ้าเอาติ
หลกหญ้า
ลกแต่ที่แรกมันเอาตาแต่มันขึ้น
มันขึ้นกระโหลกยางไปสูบน้ำแต่ก็เห็นกระโหลก มันบ่ขึ้นหลายก็โอเค
ครับ โอ้ยแหม ขนาด
มีฮอดสามก็มีก็ให้นะต้นน่ะ
มันคือยาวงามมันคือสูงค่ะแต่ต้นมัน ปกติต้นสูงนี่มันสิฝักบ่ใหญ่
ครับ
แต่ว่านี่ต้นสูงฝักไง ซ้ำว่าน้ำเน็บสองอีกครับ นี่เบิ้งครับนี่
ต้นสามให้เบิ่งตัวน่ะ
โอ้ย
เนี่ยต้นให้ก็สามแล้วนะมันจะสองแล้ว
มันสุดยอดดีเลยครับนี่แหละ ความหมายว่า ที่คนเมืองหนาวส้มเนี่ยบ่แม่นว่ามันเบิดเลยครับ คือต้นมันใหญ่มันสูงอีหลีนี่ครับสองคนยืนครับ เกี่ยกันได้พุ่นน่ะค่อยสิสุดยังบ่สุดอยู่
ผู้ใดจะ
จักเมตรให้ตาต้นนี่
เฮ้
สิบ่3 เมตรกว่า
3 เมตรกว่าพอแล้ว
เจียบ4 เมตรครับ
ผู้ใดสงสัยมาถามก็ได้ท
ครับสี่งสัยกามาถามตาอ้อมก็ได้คันคนแถวนี้ตี
ตาอ้อมนะ
คนเขตนี่ตาอ้อมอยู่บ้านนี่ยังก็ครับลอง
นาดอกไม้ครับนาดอกไม้
บอกได้บ่ อยู่บ้านนาดอกไม้
พออ้อมอาระหา
พ่ออ้อมบ่หาอยู่ตอนนี้คือ
หมู่แปด
หน้าดอกหมู่8
มาปรึกษาได้
วังสะพุงมันบ่ครับเขตวังสะพุงโอ้ครับ
ครับ วังสะพุง ก็มาเบิ่งเอาบ่ได้อวดหรอก
ครับเราก็ว่าเราบ่ได้อวดแต่ว่าคือความหมายว่าถ้าผู้ ที่อยากเฮ็ดใหม่ อยากที่สิประกอบอาชีพปลูกข้าวโพดหวานอันนี้ข้าวโพดหวานนะตาเนาะ
มาปรึกษาหาได้
ก็คือมาปรึกษาเราได้อยู่ในเขตวังสะพุงนี่หรือ ครับเพราะว่ามาชมได้นะครับมาชมเป็น
คนตาเป็นตัวอย่าง
ครับเป็นอันตัวอย่างได้ครับ เพราะว่าเราเฮ็ดได้ปูคือว่าเราเฮ็ดได้ผ่านดีในความรู้สึกผม ตาเขายังออมทางคุณเบิ่งอ๋อทางนั้นออมได้บ่ตา
มันไปยาก
ไปยากเนาะครับทางเงินเขาเนาะ
กลับคืนซะ
นี่แหละครับ
ที่ไปปากกล้วยก็ได้อยู่มันไปไหมไปกล้วยไปได้ที่นะบ่งาม
เอาให้เบิ่งเลยครับ
ยกขึ้นสูงตัว
อันนี้คือยางอยู่เทิงกันแท่หน้าครับหัว กันแท่หน้ากับสูงเติบยังบ่ทันสุดจำต้นอยู่พุ่นว่า
มีใส่ต้นม่วงขนมแดงมีบกม่วงหนมขนาดเรามีผมไม่อยู่บอกกันนะ
ครับ
ผมไม่
สูบน้ำใส่ตลอดปะครับตา
มันก็อยู่ก็จังหวะ
อยู่จังหวะอีก
มันแห้งก็เอาใส่รอบนี้รอบหน้าก็พอแล้ว มันเป็นฝักหมดแล้วเนาะ
อันนี้ดูแลคุณตาดูแลผู้เดียวเป็นบ่ครับเนี่ย
ครับ
โอ้ยขนาด เท่าปานนี้ก็ยังแข็งแรงอยู่เฮ็ดได้อยู่สู้อีหลี ครับรถไทยก็ขับเองนี่เห็นไหมสิครับ <laughs> เราว่านะครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ ครับมาอีกมุมหนึ่งของสวนเรามีฝ่ายอีกครับโอ้ย เก็บไปรอบนึงแล้วจิตา
เอ้ยรอบหนึ่งแล้ว
โอ้ ว้า ขอจักหน่อยหน่อย
เอารถ
<laughs> ควรครับ เราปลูกสุยางอีหลีครับเกษตรผสมผสานครับมี ฝ่ายมีหดกะหล่ำโอ้ยกะหล่ำกะได
มีกระลำ เศรษฐกิจพอเพียง
คือห่อดีแท้ละนะ คุณตา
ครับ
คือห่อดีแท้
เศรษฐกิจพอเพียง
โอ้
เฮ็ดนี่ละบอกสารพิษปลอดสารพิษตัวเนี่ย
ย ปลอดสารพิษบ่ตัวนี้
ครับ
โอ้โห บักทั่วอันนี้เราปลูกกินครับอันนี้คือฟังโซนของ เชียงหน้าตาเนาะ
ครับ
ว่าเราปลูกกินอันนี้คือปลูกกินแล้ว แต่ว่าอันนี้เราปลูกขายเนี่ย สุดนี้สุดหลังจากสุดที่ผมไปถ่ายมางั้นนี่เราสูบน้ำใจ
นี่สุดท้ายแล้วเนี่ย
มันสิตายน้ำแล้วรดน้ำดี <laughs> ตาได้เคียงสูบน้ำตายทางใด
อยู่ทางนั้นครับ
ไปเบิ้งเคียงสูบน้ำเบิ้ง
ทางไปนี้
ไปเบิ้งเคียงสูบน้ำแล้วครับอีกมุมหนึ่ง ปวดอ่ะบักฮุงบักเขีย บักแตง ปวดโอ้ สุดยอดเลยเราเฮ็ดได้ให้ผมได้เบิ้งเป็นตัวอย่างของผมนำเพื่อกันแหละครับบ่ได้ว่าแต่ถ่ายให้ผู้ท่านผู้ชมเบิ้งผู้เดียว ผม กะมาเบิ้งเราเป็น ความรู้ของผมอีกนำคือกันครับเพราะว่า สิ่งที่เราเฮ็ดอยู่นี่คือนี่กะ น่าเอาเป็นตัวอย่างครับคุณตาอ้อมเนี่ย เรา ขันสีมองในอีกจุดหนึ่งเราก็เป็นคนที่ว่าบ้านซองเราก็อันนี้เติบอยู่แต่เรามาอยู่เถียงอยู่นะจังสิไหมครับ คือว่าโอ้โห เรามาใส่ชีวิตยุงสี่เลย สุกมือเรามาแล้วอ่ะ คันบ่ได้มานี่นอนบ่หลับติตาเขายังไง
ครับนอนบ่หลับละ
<laughs> นอนบ่หลับ
วันนั้นฝนตกใหญ่ฝนตกใหญ่มานอนบ่หลับได้มาเบิ่งหน้าแต่เช้ายันก็โพดลมทีนี้
ครับนี่ฟังโซนของที่
สุดท้ายนั่นน่ะสุดท้ายนั่นน่ะ
คุณตาครับคุณตาเราเห็ด
สุดท้าย
เชียงสูบน้ำเรา นี่น้ำมาเบื้องน้ำครับบัดเนี่ยเป้าระบบน้ำมา โอ้ยตา สะพอกระโพดเจ้างามไหมพูดนะ น้ำไหมครับ ปาด ห่วยไหม เราดีอีหลีครับเราดวงดีอีหลีพระตาหมองเราอยู่หมองสร้างเรา อันนี้ห้วยเอียงตาเนี่ยครับ
ห้วยลำน้ำบอง
ลำน้ำ
น้ำบองบองบอง
เนี่ย ลำน้ำบองครับ นี่ครับ ลำน้ำบองว่าสั่น ตัวนี้เป็นห้วยธรรมชาติห้วยเหมือนกับห้วยยางแรงเนาะ
ครับ
แต่ว่าน้ำนี่คือบ่บกจากเกียมันเป็นยังไง
เพราะว่าคนพวกไอ้รัฐบาลเขามาเฮ็ดฝ่ายให้แล้ว
ขนาดนาแรงได้เนี่ย โอ้ครับแม่นบ่
เฮ็ดฝ่ายน้ำล้นน่ะฝ่ายไอ้พวก นี่นะ
ติดเป็นบ่ติดได้ที่พ่อตาติดได้
ที่ได้โอ้
แต่ติดให้เบิ่งดูเอา
ว่า
เคียงสูบน้ำ
เดี๋ยว
จากแรงตาเนี่ย1ยัง105ติดตัวนี้ TF 105L มันรุ่นนี้ยังตายา ยันมาโอ้ แจ็คยันมาครับตัวนี้ก็หาบ่ยากอีกบ่ค่อยเห็นครับเก่ารุ่นเก่า รุ่นเก่าแต่เครื่องดีมากว่าเบิ่งแล้วยังสตาร์ทได้อยู่ นี่ ไปครับแข็งแห้งเติบ <laughs> โอ้เจ้าตา ยังแข็งแห้งอยู่เนี่ย สตาร์ทน้ำ สตาร์ทอีแท็กเองไหม ตะยังก็เป็นตะยังบ่ไหวสตาร์ทอีแท็กได้แสดงว่าเราแข็งแรงเติบอยู่ เอาเลี้ยงมันสักทีตา ฮะ หมุนตัวนี้ตีมันจังแรงบ่
เออนี่แหละ
เอ้ย
แค่นี้แหละก็จบ
เฮ้ยแหละ น้ำตาครับ สายตาข้างในน้ำเจ้า
ครับ
ออกบ่โอ้ยมาแล้วครับพี่ เฮ้ย น้ำมันไหลดีข้างแน่แต่บัดนี้
โกปัญหาบ่ปัญหา
โกปัญหาตา
ครับ
มันสูบคันสมมติว่าสูบใส่อีหลีนี่ใส่เวลาโดดบ่
มันเปียกแล้วก็พอ
สูบเปียกพอเนาะ
แล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆอย่าเอาน้ำโดดมัน
ครับ ความหมายว่าบ่ได้สูบให้มันเปียกคัก
ครับมันที่มันน้ำ
โอ
เอาพอดีพ้อดี
เราว่าเราบ่สูบให้เปียกคักอธิว่าน้ำโดดน้ำโดดแล้วนี่คือความหมายของน้ำโดด
โบใส่ท่อ
บ่ใส่ท่อ
ครับ ชอบใส่จีรถโดดลงเลย
โอ้ครับปล่อยให้มันไหลเลยให้มันโดดไปเลย
อันนี้ใส่น้ำท่อเนี่ย
ความหมายของเรา ครับสุดยอดเลย น้ำดีครับ น้ำดีของเราอีหลีแบบว่า อันนี้คนละแปลงมันว่าตานี่
คนละแปลงสุดท้ายแล้วนะ
โอ้ นี่ละเบิ้งคือว่าเอาบ่แม่นว่าเปรียบเทียบเด้ แต่ว่าเบิ้งของเรากับมาเบิ้งแปลงนี่ นี่แหละที่คนเมืองหนาวอยากถ่ายให้เบิ้ง ย้อนว่าเราปลูกนี่เบิ้งว่าเราปลูกแหม คือ อย่าไปผู้เจ้าของให้แปลงนี้ก็จะเครียดแต่ผมเด้อ คือเราปลูกงามอีหลีเบิ้งจากตรงนี้แล้วก็ไปเบิ้งของเรา คือเราดูแลได้คักขนาดครับบู๊ย แจ๋วตาแจ๋ว
ได้แล้วบ่
ตาลองมาแจ๋วให้ฟังดู
แจ๋วแจ๋ว
ครับผมบัดที่นี่กะ สุดยอดละตา
ครับ
จิบ ก็ตาแล้วก็พาเรายางอ้อมให้เมียแล้ว คนเมืองหนาวอีสานดีกะ จะขอลาไปแล้วนะครับผมเจอกันคลิปหน้า EP หน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผม คนเมืองหนาวอีสานอินดี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่พอ 4 นิ้วเนี่ย
พอ4 นิ้ว
พอตัวเป็น 5 นิ้ว
ครับ อันนี้สูบลาดเลยปะตา ไหลแล้วไหลแล้ว โอ้